โคตรดีอ่ะ
อืม
เด็ดโดกูไม่คิดว่ามันจะออกมาดีขนาดนี้นะ อะไร กูอยากเปิดคลิปแบบนี้กูผิดอะไรนะมีใครที่ไหนเขามานั่งเปิดคลิปแบบนั่งนิ่งๆอย่างนี้บ้างไม่เห็นมีกูเนี่ยคนแรกหรือมีวะไม่รู้เหมือนกันช่างแม่งมาแล้วกันคุณผู้ชมอ่ะเอาเป็นว่าสวัสดีคุณผู้ชมเป็นทางการครับผมวันนี้โอ้เอฟ Pongpitak ครับผมและวันนี้นะครับผมอยู่หน้าจอนี้แน่นอนแล้วเราอยู่ในครัวบ้านๆอย่างแน่นอน ไม่ออกอ่ะ กูว่าดันอีกแล้วกูอ้วกแน่เลย อ่ะคุณผู้ชมวันนี้เราอยู่กันในครัวบ้านๆเหมือนเดิมนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยเราได้บอกคุณผู้ชมมาตั้งแต่ อี พี ที่แล้วครับว่าเราจะทำหมูกรอบภายในหนึ่งชั่วโมงด้วยหม้ออบแรงดันหรือว่าหม้ออบความร้อนนั่นเองครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยง่ายแสนง่ายมากๆเราแบบว่าเห็นแบบปุ๊บรู้เลยใช่ไหมต้องใช่แหละใช่ใช่มึงต้องตอบว่าใช่เพราะมึงคนหลังกล้องโอเควันนี้เราอยู่กับตากล้องเหมือนเดิมนะครับผมตามีนนะครับผมก็วันนี้เนี่ยเราจะทำหมูกรอบซึ่งกูไม่เว้นทางให้มันพูดหรอกเดี๋ยวมันก็จะด่ากูอีกเหมือนเดิมนะครับโอเค <laughs> วันนี้นะฮะเราจะทำหมูกรอบนะครับผมซึ่งอุปกรณ์เนี่ยมีไม่เยอะเลยครับผมมีน้ำส้มสายชูมีเกลือนะครับผมมีหมูแล้วก็เอ่ออันนี้คืออะไรเนี่ยอะไรอะไรเนี่ย
ผง ราดน้ำหมู
อ๋ออันนี้คือคุณกะมาให้ผมทำแบบหมูแดงหมูกรอบราดข้าวไปเลย
อ่า
อันนี้คือพร้อมแดกเลยว่างั้น
ถ้าไม่เอาผงราดน้ำก็มีซีอิ๊วหวาน
อ๋อ
ก็กินได้กันได้เหมือนกัน
อ๋อเฮ้ยถือว่าเป็นเอ่อสิ่งที่โอเคเหมือนกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นช่างมันนะอันนี้คือเป็นสิ่งแบบเออเขาเรียกว่านะเอ่อโอเวอร์เขาเรียกว่าอะไรโอเตอร์ option เสริมนะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าหลักๆเนี่ยเรามีแค่นี้ครับของสามสิ่งนี้นะครับเราก็จะสามารถนะครับผมทำหมูกรอบกินอยู่ที่คอนโดได้แล้วฮะโดยที่แบบว่าเราไม่ต้องไปตากหมูแบบครึ่งวันเหมือนไปคลิปที่แล้วผมเคยทำเลยคือชิลๆเลยนี่คือมันยิบ
option
option เสริมให้กูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะซีอิ๊วหวานโอเคคุณผู้ชมเอาเป็นว่างั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปขั้นตอนวิธีการทำกันดีกว่านะครับผมและเพื่อไม่ให้การรอช้าฮะก่อนที่เราจะเข้าคลิปกันต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยนะครับผมและถ้าพร้อมมาแล้วงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปพร้อมกันเลยครับ โอเคคุณผู้ชมอย่างแรกเลยนะคือเราเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะวิธีทำหมูกรอบเราต้องทิ่มหนังหมูก่อนถูกไหม
ใช่ถ้าจะจับหมู
อันนี้คือ อะไรนะ
มีถุงมือ
โอ้โหดูมันเตรียมให้พร้อมกลัวกูไม่อนามัยแหละไม่คิดว่ากูล้างมือแล้วเหรอ
มันเป็นหมูดิบ
อ๋อ
เดี๋ยวมึงเผลอเลียมือ
โอ้โหนี่กูคนหรือหมาหรือแม่เลยไอสัตว์อ่ะเฮ้ยแต่เราจะทำชิ้นใหญ่อย่างนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวมันจะหด
โอเค อ่ะอย่างแรกเราก็ต้องทำการจิ้มหนังหมูก่อนถามว่าจิ้มหนังหมูเพราะอะไรครับอ่ะคุณอธิบายที่คุณมีน
ให้เวลาทอดหรือโดนน้ำมันเงี้ยมันจะได้กรอบเหมือนเราเพิ่มสเปซระหว่างหนังหมูอ่ะ ให้มันโดนความร้อนเพิ่มขึ้น
อืม มีดไม่เข้าอ่ะเอ้ยไม่ซ่อมไม่เข้าอ่ะเอามีดมาดิ อ๋อโอเคขอบคุณมาก
บ้างบ้างบ้างก่อนก็ได้นะคะ
เออเดี๋ยวค่อยบังก็ได้เฮ้ยผมเป็นคนทำเฮ้ยคุณคุณย่าคุณย่าคุณเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเออไม่ใช่แบบเชฟหลักเขาเรียกว่าซูเชฟเออเฮ้ยเฮียหมูแม่งเอียงซ้ายว่ะใช้มือขวาแหละหมูตัวเนี้ยดูทรงแล้วแต่มันทิ่มไม่เข้าอ่ะคุณเอ้ยเข้าแล้ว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 
สู้เชฟ ทีมหลังกล้อง ทีมหลังกล้องให้ได้นะ
มึงทิ่มหมูหรือมึงจะทิ่มกูเนี่ยไอ้สัตว์
คิดว่าตัวเองเป็นคนหรือหมูนะ
อืมก็กึ่งกึ่งอยู่อะไร โอเค อ่ะประมาณนี้น่าจะได้และเราเนี่ยก็จะจัดทรงหมูให้มันแบบว่าไม่เอียงนะคุณผู้ชมนี่ โอเคจัดทรง อ่ะน่าจะได้ละโอเคหลังจากที่เราแทงหมูไปที่เรียบร้อยแล้วเราต้องต้มหมูถูกไหมต้องโรยเกลือก่อนสักเล็กน้อย
ใช่
อ่า เพิ่มความเอ่อเขาเรียกอะไรนะเพิ่มรสชาติแล้วก็ texture ให้กับหนังหมูหน่อย
เพิ่มโซเดียมให้ร่างกาย
ตัวบวมน้ำมันพอดีโอเคเราต้องทาเนื้อด้วยปะ
ทาทั่วๆเลย
โอเคเฮ้ยไม่ต้องพูดผมทำเองผมแค่ถามอากาศถามแม่ซื้อต้องเพิ่มไหมครับอ๋อโอเคโอเคมึงไม่ใช่ไหม
เพิ่ม
ไม่ต้องแหมรู้แหละว่ามึงต้องแดกมึงก็เลยต้องพูดเนี่ย อ่ะโอเคหลังจากนี้เราจะใช้เวลาในการต้มหมูมาสักสิบห้านาทีก็น่าจะพอไหม
ใช่ใช่
ต้มเสร็จเรามาบั้งแล้วก็เราจะแช่น้ำส้มสายชูอีกสิบห้านาทีเราก็จะเข้าหม้ออบแรงดันเลยมางั้นเดี๋ยวเราไปต้มหมูกันดีกว่า
ถอดถอดมือสักข้างก็ได้
ไม่ต้องพูดผมทำได้
ทำอาหารได้กับทำอาหารเป็นมันไม่เหมือนกันนะ
ผมทำอาหารเป็นและได้ ชนะ <laughs> โอเคต้มเลยแล้วกันคุณผู้ชมน้ำนี่จำเป็นต้องท่วมไหมไม่ต้องเนาะ
ไม่ไม่ต้อง
ไม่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 ต้องไม่พูดไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดแค่พูดกับแม่สื่อ <laughs> ยังไงก็ต้องใช้มืออยู่ดีป่ะนี่เห็นป่ะอนามัย
สุดยอดค่ะคุณเชฟ
เออดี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 
ไม่เดือดก่อนละ
ลงไปเลยฮะ อุ้ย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  อุ้ยน้ำระเบิดน้ำระเบิดเป็นไรไหมอ่ะ
ไม่ไม่ไม่มันแค่เปียกอย่างนี้อยากไม่ให้มันระเบิดก็เอาทิชชู่เช็ดก่อน
ผมรู้ผมแค่แบบลองเชิงโอเคคุณผู้ชม time skip ไปเจอกันอีกทีตอนหมูสุกแล้วกันนะไป
Three thousand years later.
อ่ะคุณผู้ชม หมูเราจะเอาด้านหนังเขาขึ้นนะฮะนี่แบบนี้อ่านี่เราจะเอาด้านหนังเขาขึ้นและเราจะให้เขาแบบเอ่อโดนความร้อนก่อนเพื่อจะให้เขาเนี่ยกรอบก่อนนะครับผมเดี๋ยวผู้ชมจะไม่เห็นภาพส่วนไอ้หมูชิ้นเล็กเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยเอาเข้าตอนสุดท้ายเพราะมันสุกอยู่แล้วล่ะ นี่มันจะเป็นประมาณนี้คุณผู้ชมเห็นไหมในกล้องน่าจะเห็นอ่าเราจะเอาด้านหนังขึ้น เราจะเอาด้านหนังขึ้นนะครับมีการกิ้งเล็กน้อยนะคุณผู้ชมประมาณนี้ครับซึ่งเท่าที่ผมดูมาเนี่ยยี่สิบนาทีแรกนะครับเราจะต้องทอดเขาไปเลยนะครับด้วยความร้อนเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยงั้นเราจะใช้ต่ำๆก่อนสักหนึ่งร้อยแปดสิบละกันโอเคหม้อทอดมันก็เก่าเลยนะกูก็ไม่รู้มันจะใช้งานได้ดีหรือเปล่าน่าจะใช้ได้อยู่ตูดหนึ่งร้อยแปดสิบ สิบห้าก็พอมั้ง
สิบห้าก่อนก็ได้แล้วค่อยไปลง
อ่ะสิบห้า และหลังจากนี้เราก็รอครับซึ่งข้างหลังร้อนมากอีสัตว์ โอเคคุณผู้ชมหลักๆไม่มีอะไรมากช่วงนี้เดี๋ยวผมจะไปหุงข้าวรอไว้และเดี๋ยวตอนท้ายนะครับเรามาดูกันว่าเราจะเป็นต้องทำน้ำราดไหมหรือไม่คุณคุณเอาอันเนี้ยไปทำน้ำราดข้างในหน่อยได้ปะอ่ะคุณไปทำน้ำราดให้เสร็จเลยเตรียมสำเร็จรูปเลยคือเราจะทำเน้นแค่หมูและจับเวลาพอไป cut off อีกรอบหนึ่งคุณผู้ชมสิบห้านาทีมั่วปุ๊บ แอบกลัวนะเนี่ย คือไม่ใช่อะไรคุณผู้ชมที่ผมมาอยู่ตรงเนี้ยเพราะว่าไอ้ที่กลัววะ <laughs> คือกูรู้สึกกูได้ยินเสียงโพกผ้าโพกผ้าแปลกๆผมผมผมสามารถเปิดดูได้ไหม
ได้
ได้เนาะมันควรจะไม่เป็นไรเนาะ
ใช่
เอองั้นขอดูหน่อยแล้วกัน อ๋อโอ้โหไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย
โอ้
โหนี่คืออ๋อหนังหมูมันเริ่มแตกใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่เสียงโบบะโบบะ
อ๋อเฮ้ยเฮ้ยอย่าไปขัดเขาอย่าไปขัดเขาอ๋อโอเคถ้าอย่างนั้นอันนี้คือเราสามารถปล่อยได้เลยนะคุณผู้ชมไม่ต้องกลัวอะไรงั้นผมทิ้งอัดคลิปยาวเลยและเดี๋ยวดูกันว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นแล้วกันนะจ๊ะโอเค อ่าในที่สุดมึงก็ลองสักทีไหนมาดูสิคุณผู้ชมหลังจากที่เครื่องเนี่ยเราร้องแล้วเปิดออกมามันจะเป็นยังไงฮะทำทาดาทำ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 ทาเอ้ยมันค่อยๆระเบิดแล้วนะคุณผู้ชมสังเกตว่ามันค่อยๆแบบมีความแตกเล็กน้อยแต่จากที่เอ่อซูเชฟบอกว่าอยากให้หมูหมูหน่อยเพราะหมูเนี่ยองศามันไม่ได้ถูกไหมพูดแต่ด้านล่างแม่ง
ใช่ใช่ เชฟเชฟจะกลัวไม่ได้นะ
กูกลัวครับ โอเคเดี๋ยวเราจะดูกันต่อนะครับว่าเราจะเข้าไปอีกสามสิบนาทีเขาจะกรอบและฟูมากกว่านี้ไหมขออนุญาตเพิ่มไฟเป็นสองร้อยองศานะครับเพราะว่ารู้สึกว่าไฟเนี่ยจะอ่อนเกินไปนะครับแต่หมูเนี่ยได้แน่ๆงั้นเอาชิ้นนี้เข้าไปเลยแล้วกัน ผมว่ามันจะได้จริงเหรอวะหมูมันเอียงอะ
ได้
ได้เนาะงั้นครั้งนี้ผมปล่อยยาวเลยนะยี่สิบนาทีอ่ะสองร้อยยี่สิบนาทีเดี๋ยวยี่สิบนาทีเจอกันครับอันนี้ขอตามสคริปต์นะเดี๋ยวเจอกันเพราะแบตกล้องไม่พอแล้วไป อ่ะโอเคคุณผู้ชมถึงเวลาเป็นสมควรแล้วผมว่าหลังจากที่เราบ่มมันไปยี่สิบนาทีแบบไม่เปิดเลยผมหวังว่าเปิดออกมาแล้วมันจะเป็นแบบภาพใน YouTube ที่เราเห็นกันเรามาลุ้นกันครับว่ามันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าโอ้โหไอร้อนเสียงมันแบบโบ๊ะบะโบ๊ะบะมากเพราะถ้ามันไม่เป็นเนี่ยผมจะหาวิธีแก้แล้วผมจะเอาด้านหนังไปทอดแล้วนะฮะแต่เปอร์เซ็นต์เป็นไปได้สูงมากเพราะได้ยินเสียงแบบระเบิดเยอะมาก สาม สอง หนึ่ง โอ้ ในกล้องเห็นไหมฮะหนังฟูแล้วนะคุณผู้ชมเฮ้ยแต่ผมว่าขาดอีกนิดนึงว่ะผมว่าต้องอีกนิดนึงเกือบได้แล้วเกือบได้แล้วขออีกนิดนึงได้ไหมแต่ไอชิ้นชิ้นที่เป็นหมูเนี่ยต้องเอาออกแล้วมันแห้งแล้วโอ้แข็งปักเลยไอ้เหี้ยหืมไอ้เหี้ยกับหมูเค็มงั้นผมขอตรงเนี้ยอีกห้านาทีผมว่าได้ผมว่าได้อีกห้านาทีพอไอชิ้นที่แกเป็นหมูเค็มไปแล้วอะกินได้เหรอวะ
อยากชิมอ่ะ ร้อน
ฮ่า
เพิ่งออกมาจาก หม้อ สามสิบวินาที กูกล่าวว่ากูจะชิมนะกูไม่ชิมแล้ว
ฮ่าฮ่า
หด
ฮ่า
หดหด
ฮ่า
หดหด
ฮ่าคือวอ คุณผู้ชมครับอย่างที่ว่าไปนะครับตอนนี้ แบตกล้องหรือว่าไม่ใช่แบตกล้องแบตทางหลังกล้องไฟนะฮะหมดแล้วตอนนี้หน้ากูมืดมากเลยนะฮะ <laughs> ก็เดี๋ยวเราจะมาปิดคลิปกันแล้วนะคุณผู้ชมไม่รู้ว่าหมูที่เราจะออกมาจะเป็นไงหนึ่งนาทีสุดท้ายเดี๋ยวเรามาเชียร์กันนะฮะนี่คือไฟที่เหลือจากตัวกูนะตอนนี้นะฮะกูต้องสาดไฟเข้าหน้าด้วยกล้องมือถือแล้วคุณผู้ชมว่าประเดประเดจานลายแดดว่าเอะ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 คุณผู้ชมครับวินาทีประวัติศาสตร์ที่ตอนนี้ไฟหลังกล้องไม่มีแล้วเราจะมาดูกันว่าจะได้ไหมเปิดเลยครับ ว้าว ไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่า เอางี้เดี๋ยวผมจะหยิบชิ้นหมูออกมาวางไว้ที่จานก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะทำการหั่นหมูกันโอเคคุณผู้ชมตอนนี้ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับผมทุรักทุเลมากกับการเอาหม้อทอดลงไปไว้ที่พื้นนะครับผมอยากให้คุณผู้ชมเห็นมากมึงไปหาแฟลชมาดิไฟหลังกล้องกูหมดแล้ว คือตอนนี้นะครับคือโอ้โหควันออกจากหมูที่ผมเพิ่งตัดใหม่คุณผู้ชมครับที่ผมต้องตัดหมูไม่ใช่อะไรเพราะว่าหมูมันไม่ balance กันเว้ยคุณผู้ชมตรงส่วนเนื้อตรงนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าจุยซี่มากๆนี่ดูความจุยซี่โอ้โหไฟกระปิบกระปอยมาก เอาไม่เป็นไรหมูตรงนี้จุยซี่มากครับอือหือควันขึ้นแบบไม่รู้ในกล้องเห็นควันหรือเปล่าแล้วคุณผู้ชมครับดูนี่ฮะกลัวเหยียบอะไรเลยนี่ดูนี่หมูกรอบ ว้าว ใช้เวลาสิริรวมนะครับอยู่ที่ทั้งสิ้นเกือบหนึ่งชั่วโมงพอดีนะฮะซึ่งบอกเลยว่าถือว่าประสบความสำเร็จนะคุณผู้ชมต้องบอกเลยว่าแบบน่ากินมากๆนี่หมูกรอบกับตรงส่วนหมูแบบเห็นควันแล้วเห็นควันแล้วกับตรงส่วนที่เป็นหมูชิ้นนะฮะตรงส่วนหมูชิ้นเนี่ยเราจะข้ามไปก่อนนะครับเราจะมาหั่นหมูกรอบกันขอเขียงหน่อยฮะเดี๋ยวเราหยิบหมูมาทำกันเลยฮะ โอ้ยฟังเสียงฟังเสียง เอาแล้วนะฮะ ไปครับ โอ้ร้อนร้อนร้อนอีสัตว์ ให้ดูความแบบให้ดูความจุยซี่ภายในจะพลิกด้านก่อน คุณผู้ชมดูชั้นหมูที่ผมได้ทำมาผู้ชมครับหน้าแดกสัตว์เลยเนาะ
โอ้ยขม
ไอ้เหี้ยคนหน้าแดกอ่ะ
ต่อไปนะคะ รสชาติค่ะ
ยังยังยังรสชาติว่ารสชาติไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกแต่ดูฟังเสียงตอนหั่นกับตอนเคี้ยวดีกว่า โหเป็นเอาจริงมาเป็นหมูสามชั้นในอุดมคติเหมือนกันนะหมูกรอบสามชั้นที่แบบว่าคือมันจะไม่ได้กรอบจนหมดเว้ยมันจะแบบว่ามีชิ้นส่วนที่เป็นส่วนแบบเขาเรียกว่าเป็นส่วนหมูอ่ะอ่าคือแบบมีหมูด้วยส่วนหนึ่งมีความกรอบจับหนังด้วยส่วนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยผมชอบแบบนี้มากเอาเลยนะ
เป็นไง ร้อนหรือแข็ง หรือกรอบ
เสียงลั่นอยู่ในหัวกูเลยอ่ะ มึงได้ยินเสียงป่ะ
<laughs>
ไอ้เรื่องดังสัตว์อะ แม่งกูไม่เคยกินหมูกรอบที่ลั่นหัวขนาดเนี้ยเอาจริงป่ะตาแป๋วเลยอยากแดกเลยไอ้สัตว์ นิดนึงนิดนึง ราดน้ำหมูแดงสวยๆกรอบๆเย
โยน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 โยิ้นโยนโยนโยน
มๆไม่เป็นไร เอาจริงป่ะผมว่าดีกว่าทอดกระทะกรอบกว่าเนื้อข้างในนุ่มกว่าไม่รู้ส่วนตัวรู้สึกดีกว่าตอนที่ทำทอดกระทะอะไรอยากกิน โอ้โหสภาพ
ต้องพิสูจน์
มันแอบแข็งนิดนึงนะแต่ว่ามันกรอบมาก
บอกให้จิ้มเยอะ
เคี้ยวให้หลังกล้องฟัง จะราดน้ำหมูไหม
ๆไม่
โอ้
อืม หนังหมูอ่ะมันเหมือนหมูกระจก
โคตรดีอ่ะ
อืม
เด็ดโดกูไม่คิดว่ามันจะออกมาดีขนาดนี้เนี่ย เอาเว้ยไฟมันอาจจะไม่ชัดแสงมันอาจจะไม่ได้เพราะว่าไฟหน้ากล้องมันหมดนะครับแต่ผมบอกเลยว่าไอ้เหี้ยในกล้องแม่งหน้าแดกสัตว์ โอ้แม่ง โอ้โห สักคำก่อนจากกันนะ กับข้าวเนี่ยต้องมี อืม อร่อย อยากกินเหรอโคตรดีอ่ะไอ้เหี้ย
อืม
ไอ้กูกูทำขายได้เอาปะ
เนี่ยใส่ไงแล้วเอาเยอะขึ้นเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
จบกันไปด้วยภาพที่มีความสุขอย่างนี้นะคุณผู้ชมเอ่อผมขอตั้งชื่อคลิปนี้ว่าหมูกรอบในหม้ออบแรงดันหนึ่งชั่วโมงกรอบหัวลั่นเลยฮะอือหือฟังคือ มันกรอบหัวลั่นจริงๆนะเว้ย
อืม
อืมเจอกันคลิปหน้าวันนี้ไปละอร่อยมากคลิปหน้าอยากให้ผมทำอะไรรอติดตามนะผมบ๊ายบาย